สวัสดีค่ะ พบกับแอมนะคะที่ Benz Certified Used Car สาขาลาดพร้าว 112 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมกำลังนั่งอยู่บนรถเบนซ์นะคะ C350e Avantgarde ค่ะ เป็นรถปี 2017 นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะของเขาจะเป็นสีดำค่ะ สังเกตได้นะคะคอนโซลนะคะยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ และเบาะนะคะก็แทบไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ภายในสีดำนะคะทำให้รถนะคะ ดูสปอร์ตและก็หรูหราขึ้นมาเลยค่ะ ขับได้นะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ นี่ค่ะสำหรับลำโพงเขานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย 3 เฉดสีเลย ซึ่งในรุ่น Avantgarde นะคะ คันอื่นไม่มีแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งมาเป็นพิเศษเลยนี่ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วง สีออกจะม่วงๆหน่อยนะคะ สีฟ้าค่ะ สีส้มนะคะ แต่งได้เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับห้องโดยสารข้างหลังนะคะ ก็ยังมีม่านบังแดดไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับด้านข้างด้วยนะคะ จะสังเกตว่าห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากเลยนะคะ เบาะก็ยังจะเป็น ใหม่อยู่นะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่กลัวว่าส่วนสูงเนี่ยจะเกินแล้วจะนั่งไม่สบายนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแอมสูงประมาณ 160 นะคะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ นั่งสบายแน่นอนค่ะ โอ้โห คุณคะสีของเขานะคะ เป็นสีเทานะคะ สวยมาก และก็เป็นสีที่หายากด้วยนะคะ ขับได้นะคะ ทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยค่ะ สีนี้นะคะ แอมบอกเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากค่ะ เรามาดูยางของเขากันนะคะ เป็นยางรันแฟตนะคะ ยางนะคะเป็นยางปี 18 นะคะ ในขณะที่รถนะคะ เป็นรถปี 17 นะคะ ก็คือเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยนะคะ ขับไปได้ยาวๆเลยค่ะ ค่ะและสำหรับรถทุกคันของเรานะคะ มีการตรวจสอบมาตรฐานมาให้แล้วนะคะ 210 รายการนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะคะ มาพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะคะ 24 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ แอมมีแคมเปญพิเศษมามอบให้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปแอมอยู่นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 2.79 เท่านั้นเองนะคะ และดาวศูนย์ได้ด้วยนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ บริการรองรับให้คุณนะคะ หลายที่มาก แล้วก็เซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่จะออกรถในนามบริษัทนะคะ ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะค่ะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็รีบโทรเข้ามาที่เบอร์นี้นะคะ ในส่วนของราคานะคะ แอมมีราคาพิเศษให้นะคะ ต้องรีบทักเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ